ในชีวิตหลังเกษียณแล้วนะครับก็ผมก็ได้ทุ่มเทกับงานมาเป็นเวลานานพอสมควรก็อยากจะพักผ่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ สวัสดีครับผมพันเอกบรรจงจอมเกาะ ตำแหน่งประจำกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 อัตราพันเอกพิเศษก็ผมเกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2506 ก็จะครบเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ที่จะถึงนี้ ประวัติการรับราชการของกระผมกำเนิดจากนายทหารประทวนผมเป็นนักเรียนในสิบทหารบกรุ่น 1/25 ม.สปายหลักสูตร 1 ปีเหล่าลาบหลังจากที่ผมจบจากโรงเรียนในสิบทหารบกเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2526 ก็ผมได้มารับราชการที่กรมทหารราบที่ 23 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับเหตุที่ผมเลือกลงหน่วยนี้เนื่องจากว่าใกล้บ้านเพราะภูมิลำเนาผมอยู่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาสำหรับประวัติการทำงานของกระผมหลังจากที่ผมจบจากนักเรียนในสิบมาบรรจุที่กรมทหารราบที่ 23 ในตำแหน่งพลยิงหมวดเครื่องยิงหนักกองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ 23 ก็ผมก็ได้มาศึกษาหาความรู้จากพี่ๆเพื่อที่นำไปใช้ในการปฏิบัติงานจนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2535 กระผมได้มีโอกาสสอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารกระผมสอบได้และได้เข้ารับการอบรมเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรรุ่นที่ 19 ที่กรมยุทธศึกษาทหารบกหลังจากอบรมเลื่อนฐานะเสร็จก็มาทำหน้าที่ผู้ขมวดเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ 23 เป็นเวลา 1 ปีต่อจากนั้นก็ได้รับเลื่อนยศเป็นร้อยตรีแล้วก็ในเวลาต่อมาก็ได้ปรับเป็นรองผู้บังคับกองร้อยเครื่องยิงหนักและผู้บังคับกองร้อยกองบังคับการตามลำดับต่อมาในปีพุทธศักราช 2548 ก็ผมได้ปรับเลื่อนยศเป็นพันตรีในตำแหน่งนายทหารฝ่ายส่งกำลังบำรุงกรมทหารราบที่ 23 ผมปฏิบัติงานอยู่ที่กรมทหารราบที่ 23 เป็นเวลา 33 ปีหลังจากนั้นผมได้ปรับย้ายมารับราชการอยู่ที่กองกำลังพลกองทัพภาคที่ 2 ในตำแหน่งผู้ช่วยนายทหารฝ่ายกำลังพลอัตราพันโท ต่อจากนั้นก็ได้รับการปรับย้ายมาประจำกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ในอัตราพันเอกพิเศษก่อนเกษียณอายุราชการ สำหรับด้านการศึกษา หลังจากที่ผมรับราชการอยู่ที่กรมทหารราบที่ 23 ผมก็ได้ศึกษาหาความรู้จากรุ่นพี่ๆภายในหน่วยแล้วผมยังได้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรต่างๆหลักสูตรแรกในปีพ.ศ. 2529 ผมได้ศึกษาหลักสูตรใน10เครื่องยิงลูกระเบิดรุ่นที่ 22 และในปีพ.ศ.
2549 ผมได้ศึกษาหลักสูตรนายทหารฝ่ายการส่งกำลังบำรุงรุ่นที่ 46 และในพ.ศ. 2550 ผมได้ศึกษาหลักสูตรนายทหารจเรทหารบกสำหรับหลักสูตรนายสิบเครื่องยิงลูกระเบิด และนายทหารจเรทหารบก ผลการศึกษาดีเลิศสำหรับหลักสูตรทางพลเรือน ผมจบรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาวิชาทฤษฎีและเทคนิคทางรัฐศาสตร์ ครับสำหรับประสบการณ์ด้านการรบของกระผมนะครับหลังจากที่กระผมจบมาเมื่อปี 2526 พอปี 2527 ผมก็ได้มีโอกาสออกปฏิบัติราชการสนามชายแดน โดยไปตั้งฐานอยู่ที่กองกำลังรบร่วมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์หลังจากนั้นก็ได้รับคำสั่งให้นำเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 4.2 นิ้วไปสนับสนุนให้กับหน่วยในแนวหน้าที่ช่องโอบกอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์โดยช่วงนั้นผมเป็นผู้ขมูคอหนักได้นำกำลังเข้ายังที่ตั้ง เมื่อไปถึงที่ตั้งยังไม่ได้ลงจากรถ ปรากฏว่ามีกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากได้ยิงมาถล่มกับฝ่ายเรา เราก็ได้ทำการหยุดรถแล้วก็เข้าที่กำบัง เมื่อกระสุนปืนสงบลง เราก็สามารถที่จะตั้งเครื่องยิงลูกระเบิด สามารถสนับสนุนหน่วยในแนวได้ต่อไปนะครับสำหรับในปี 2527 นี้มีเหตุการณ์ที่สำคัญที่ ประทับใจนะครับ ก็คือในวันหนึ่งนะครับผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 23 ขณะนั้นคือพันเอกเรวัตบุญทัพหรือปัจจุบันท่านเป็นพลเอกณพลบุญทัพนะครับ ท่านได้นำคณะของบาทหลวงขึ้นไปเยี่ยมปลอบขวัญให้กับกำลังใจที่ฐานปฏิบัติการแนวหน้านะครับ ปรากฏว่าในวันนั้นเกิดเหตุการณ์ฝ่ายตรงข้ามได้ทำการปิดล้อมไม่สามารถที่จะลงมาได้นะครับ ท่านติดอยู่ข้างบนกับบาทหลวงบุญเลิศนะกับผมก็ได้ทำการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดสนับสนุนนะทั้งวันทั้งคืนจนสามารถที่จะนำท่านลงมาจากฐาน แนวหน้าได้นะครับ วันนั้นนะครับยิงกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ แม้จะใกล้อันตรายใกล้ฝ่ายเรา 40 เมตร ซึ่งเราไม่สามารถยิงได้ แต่เราก็ต้องยิง เนื่องจากว่าทำยังไงเราจะได้ผู้บัญชา แล้วก็คณะ ลงมาได้อย่างปลอดภัยนะครับนะอันนี้เหตุการณ์ที่ประทับใจที่สามารถที่จะทำภารกิจได้สำเร็จภูมิใจที่ได้ช่วยท่านลงมาได้นะครับ และอีกการหนึ่งในปีพุทธศักราช 2528 ในช่วงวันที่ 8 มกราคม ผมจำได้นะครับ เป็นภารกิจที่เราสนับสนุนคอ เครื่องยิงลูกระเบิด ที่จะชี้เป้า ให้กับ หน่วยทหารอากาศใช้เครื่องบินโจมตี ช่วงนั้นจะเป็นใช้ A37 บินโจมตี เป้าหมายนะครับ ผมได้ทำการยิงกระสุนควันชี้เป้า เมื่อชี้เป้าเรียบร้อยแล้วหน่วยทหารอากาศก็จะ บินเข้าไปทิ้งระเบิดโจมตีนะครับ เมื่อโจมตีเสร็จในขณะที่วนกลับมาในฝั่งไทยนะก็มีเหตุการณ์ที่น่าเสียใจนะครับเพราะว่า A37 ของเรา โดนจรวดแซม จากฝ่ายตรงข้ามยิง นะระเบิด นะครับนักบินเรารอดนะครับดีดตัวรอดออกมา ส่วนนักบินผู้ช่วย นะครับเสียชีวิตนะครับไม่สามารถที่จะดีดออกมาได้นะครับแต่เราก็สามารถช่วยทั้งนักบินและก็ค้นหา ผู้ช่วย ออกมาได้นะครับในวันที่ 8 มกราคมนะผมจำได้นะครับ นะอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ ที่ ผมได้ สนับสนุนให้กับหน่วยแนวหน้าในการปกป้องอธิปไตยของชาติไทย ครับสำหรับ ครอบครัวนะครับด้านครอบครัวของผมนะครับ ผมแต่งงานเมื่อปี 2532 ก็มีบุตรด้วยกัน2คนเป็นบุตรชายทั้งคู่นะครับ โชคดีที่ภรรยาได้ดูแลเป็นอย่างดีอบรมสั่งสอนเขานะครับขยันเรียนตั้งใจเรียนมากนะครับ แล้วก็อยากเป็นเหมือนกับพ่อทั้งสองคนก็รับราชการแล้ว นะครับ ปัจจุบันลูกชายคนโต เป็นตำรวจนะครับจบเตรียมทหารรุ่นที่ 52 ตอนนี้เป็นสารวัตรสอบสวน อยู่ที่ สถานีตำรวจนครบาล ลำผักชีกรุงเทพนะครับ ส่วนคนที่สอง อันนี้ก็เห็นพี่ แต่งชุดโก้ smart เท่ ก็อยากเข้าไปเรียนนะครับก็สอบเตรียมทหารได้รุ่นที่ 57นะปัจจุบันนี้เป็นรองผู้ควบคุมร้อยปืนใหญ่ อยู่ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 23 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ นะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับแล้วก็ของครอบครัวนะครับที่ลูกเรา อยู่ในโอวาทสนใจตั้งใจเรียนไม่ออกนอกลู่นอกทาง นะครับอันนี้ก็เป็นครอบครัวผมถือว่าผมประสบความสำเร็จในด้านครอบครัวเป็นอย่างยิ่งครับ
หลังจากที่ได้ฟังประวัติในการทำงานตลอดจนรับราชการจนเกษียณแล้วก็ถือว่าเป็นประวัติที่มีความภาคภูมิใจแม้กระทั่งหนูที่เป็นคนฟังเองก็รู้สึกภาคภูมิใจในด้วยตลอดระยะเวลาตั้งแต่บรรจุจนจะเกษียณแล้วนะคะก็วันนี้หนูก็เลยอยากจะถามว่าหลังจากที่จะเกษียณแล้วนะคะมีแผนหรือตั้งใจอะไรไหมคะว่าจะทำอะไรต่อไป
อ๋อหลังจากเกษียณแล้วผมก็คงจะไม่มีแผนอะไรมากครับก็คงจะพักผ่อนแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพออกกำลังกายเป็นหลัก ให้อายุยืนยาวนะครับก็คงพักผ่อนดีที่สุด
ค่ะ ถือว่าเป็นหนูแอบอิจฉาเลยนะคะที่จะได้พักผ่อนแล้วแล้วก็
ครับ
ทีนี้ มีข้อคิดหรือแนวในการทำงานยังไงบ้างคะที่จะฝากถึงน้องๆที่ยังรับราชการอยู่บ้างไหมคะ
ครับในโอกาสที่ผมจะเกษียณถือว่าเป็นรุ่นพี่นะครับก็ฝากน้องๆนะในการทำงานก็จะมีทั้งอุปสรรคมีทั้ง ความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ฝากน้องๆขอให้ตั้งใจทำงานทำให้ดีที่สุด แล้วก็สุดความสามารถ อย่าท้ออย่าถอยท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ดีทำหน้าที่ตัวเองให้ดีพยายามหมั่นศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นแล้วโอกาส ก็จะมาเองครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ สำหรับแนวทางในการรับราชการหลังจากนี้นะคะก็หวังว่าน้องๆที่ยังรับราชการอยู่นะคะก็จะได้นำข้อคิดและแนวทางในการทำงานในครั้งนี้นะคะที่คุณพี่ได้ให้ไว้นะคะในการที่จะปฏิบัติในการที่จะรับราชการจนถึงเกษียณในอนาคตนั่นเองค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ